สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าตัว ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับได้เก็บงานปรับสภาพนะครับเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับวันนี้นะครับพร้อมที่จะมารีวิวนะครับทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ Facebook หรือว่า TikTok นะครับได้ชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมสภาพใกล้ๆกันก่อนเลยนะครับว่าคันนี้เก็บอะไรไปบ้างนะครับเซตตัวไหนไปบ้างนะครับหนึ่งเลยครับชุดใบดันใหม่นะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นสีออกจากศูนย์นะครับสีชุดใบดันมันจะเป็นสีส้มนะครับเราได้ทำสีเหมือนกับตัวรถทั้งหมดนะครับก็สวยๆเลยนะครับล้อนะครับเราจัดเป็นสีนะครับสีเทานะครับสีเดียวกันกับสีเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ยางคันนี้นะครับจัดยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางของสยามมิตรนะครับอ่ะด้านในนะครับทำอะไรไปบ้างนะครับกับส่วนนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่ใหม่ไส้กรองอากาศใหม่นะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้มือกล้องแพนไปทางนู้นก็ได้ครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับของช่างก๊อฟนะครับช่างก๊อฟเทอร์โบซิ่งนะครับเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับก็เราจะเน้นนะครับเป็นหวีดหวานนะครับ อถอนคันเร่งก็จะหอนนะครับอ่ะมาดูนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับมือจับซ้ายขวานะครับจับขึ้นซ้ายขวามีให้ครบนะครับ เสาหลังคานะครับ อ่ะส่วนหน้ากากนะครับเราใช้เป็นชุดกาดเดิมนะครับเราไม่ใส่กาดข้างนะครับเพราะว่ามันจะบังตัวโครเมียมนะครับบังตัวไฟตานี้นะฮะ พวกคานใบมีดต่างๆนะครับใหม่ทั้งหมดนะครับ เกือกม้าตัวหน้านะครับหรือว่าลูกหมากนะครับของเหลวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็ลืมแจ้งลืมพูดราคาไปนะครับก็คือราคาของคันนี้นะครับคือรวมจบทั้งหมดนะครับจัดส่งให้ฟรีห้าร้อยกิโลเมตรแรกนะครับรวมโอนกรรมสิทธิ์นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าใหม่ได้หางใหม่ลดประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนนะครับจะจบอยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับแต่เราทำโฉมนะครับเป็นโฉมตัว Limited นะครับคูโบต้าทำมา หนึ่งพัน คันนะครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับเราทำแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะครับสีนี้นะครับสีราคาสีตรงกับตัวรถนะครับ อ่ะพวกไดสตาร์ทต่างๆนะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ชั่วโมงรถเดิมๆนะครับเราไม่ได้มีการกอไมล์หรือปรับไมล์นะครับก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงนะครับมาดูหางชุดท้ายครับ อ่ะตัวนี้เราไม่ได้ทำสีหางเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเราเกาะเป็นหางห้านะครับของ นาซา นะครับใบยี่สิบสี่นิ้วให้นะครับยางเต็มๆใหม่ๆทั้งสี่เส้นนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับเพลาท้าย พี ที โอ นะครับตัวนี้จัดการให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ นัดก็จะรีวิวทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับมาชมกันเลยนะครับ ใหม่ๆนะครับเราเช็คเรียบร้อยนะครับเราไม่ดันนะอ่าเราไม่ดันนะครับเดี๋ยวสีมันจะถลอกนะครับตัวนี้เป็นงานโชว์นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับไม่ไอไม่พ่นไม่จามนะครับ การเก็บงานต่างๆนะครับถือว่าละเอียดจุดๆนะครับคันนี้เป็นงานโชว์นะครับเป็นงานโชว์เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับดูน้ำหม้อน้ำครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับราคานี้นะครับ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับผมคิดว่าคุ้มนะสำหรับราคานี้นะครับลูกค้าซื้อไปมีประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนรถเช็คใหม่ๆครับคันนี้ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ยางแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เราได้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ชุดใบดันหางเราได้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่น บาทพร้อมรวมโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับรถจดทะเบียนปี หกสิบ เอฟ ซี เพื่อนๆท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับกำลังเก็บงาน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัว limited เหมือนกันก็สีเดียวกันปรับเป็นโฉมเหมือนกันนะครับก็ส่วนราคานัดยังไม่ทันได้ตั้งนะครับส่วนคันนี้ก็คือ สเปคเต็มนะครับใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับทุกอย่างใหม่ๆนะครับเก่าก็แค่ตัวรถนะครับแต่เรามาปรับสภาพใหม่เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ